จุ่มเกลือไม่มีอีกแล้ว เพราะต่อไปนี้เรากำลังจะเปิดบล็อกเทพโอเดนย่าตลิ่งชันอยู่ยังไงล่ะ
จุ่มโชคจกเกลือ
กลับมาอีกครั้งนะครับสู่การเปิดการ์ด Battle ตลิ่งชันโอเดนย่านะครับวันนี้น่าจะเปิดกันประมาณ9ซองนะครับผมลองคำนวณแล้วเปิด10ซองแล้วผมตัดไม่ทันนะฮะมันเกิน3นาทีไปเยอะไปบล็อกนี้ถือว่าเป็นบล็อกที่แบบผมเปิดแล้ว <laughs> ดวงดีสุดเลยนะครับคนดูยังงงว่าทำไมดวงดีนะฮะได้ทั้งการ์ดแบบนิ้วเพชรนะครับแล้วก็ได้ชายจากอนาคตด้วยได้โอเดนย่าอร่อยมากด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังขาดความเจริญ <laughs> นางพญากับพ่อพันธุ์มาอยู่ด้วยกันเราขาดความเจริญนะครับแล้วก็ Thunderbolt นะฮะแม่ตาระยะยาวผมอยากได้แม่ตาระยะยาวมากมันตลกมากการไปนั้นอะ สีนวล แต่เนี้ยเราเปิดเยอะถึงขนาดที่ว่ามันบอกว่าเซตเนี้ยมี133ใบ และการ์ดมันก็เริ่มซ้ำแล้วเนี่ย หมายความว่าการ์ดสามัญ common ธรรมดานี่ผมว่าเราน่าจะผ่านตากันมาหมดแล้ว ขาดแค่ว่าการ์ดที่แพงขึ้นเป็นยังไง บำเพ็ญประโยชน์ แล้วทุกคนสังเกตนะครับผมพยายามจะเพิ่ม setup เราให้มันดูนะดีมากขึ้นนะครับมีคน หลังบ้านมาทักผมนะครับในชีวิตส่วนตัวเพื่อนกันนี่แหละบอกว่าคนดูเยอะ <laughs> เป็นแสนวิวทำไมยังถ่ายกากๆอยู่อีกนะฮะผมก็เลยต้องอัปเกรดนะครับด้วยการจัดฉากจัดแสงนิดนึงนะฮะ ถ้าใครชอบยังไงบอกได้ครับ ไม่ไหว วันนี้มันโหเค็มนิดนึงนะเนี่ย อันนี้ซองที่8แล้วนะ ซองที่8แล้วนะชาวบ้านขายน้ำ แม่กบ โมเยอะเกินไปและ ใบสุดท้ายเราแม่บุญลือ
จะเกินไหมจะเกินหรือเปล่าจะเกินจริงไหมจะเกินหรือเปล่า
จะเกลือไหม
จะเกินจริงไหมจะเกินหรือเปล่า
จบไม่น่าโม้เลย
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ